ฟังด่วนบุรีรัมย์มีอึ้งอาเซียนมีร้องเปิดภาพสนามเวียดนามที่ใช้แข่งโชปี้ครับบอกเลยนี่ใช่สนามบอลจริงเหรอ พร้อมกับเปิดเผยรายชื่อทีมชาติไทยบุกอุ่นเครื่องเวียดนามรัสเซียอิชิอิจัดเต็มหน้าใหม่เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยนะครับคลิปนี้พูดถึงเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลโชปี้คัพกันหน่อยนะครับในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรจากไทยดีกรีแชมป์ไทยลีกจะลงเล่นด้วยการบุกไปเยือนกงอันฮานอยทีมชื่อดังจากลีกเวียดนามนะครับในเกมนี้บุรีรัมย์ถือว่ามีความพร้อมมากๆพวกเขาเนี่ยเช่าเหมาลำเครื่องบินไปแข่งเลยนะครับเพื่อนักเตะเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพร่างกายดีที่สุดแต่บุรีรัมย์ก็ต้องเจอกับปัญหาเมื่อไม่มีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันที่เจ็บนะครับแต่โค้ชอย่างออสมาลอสเนี่ย ก็บอกเลยว่ามีคนอื่นที่พร้อมทดแทนแต่ล่าสุดเนี่ยผมมีภาพที่แฟนบอลบุรีรัมย์แฟนบอลไทยต้องดูกันด่วนๆเลยครับ เป็นภาพสนามของสโมสร กงอันฮานอย ชื่อสนามหังไดสเตเดียมนี่คือสังเวียนที่จะใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลโชปี้คัพในวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดผ่านทาง บี จี Sport แล้วก็ไทยรัฐทีวีครับคุณผู้ชม โอ้โหเห็นภาพสนามแล้วต้องบอกว่าร้องเลยอันนี้ขอบคุณภาพจากเมนสแตนนะครับเขาเอามาลงให้เครดิตเขาเลยโอ้โหดูภาพครับ คือสนามเก่ามากแล้วคุณผู้ชมดูดิ มันไม่เหมือนสนามบอลน่ะ โอ้โหภาพนี้หลุดออกมาปุ๊บเนี่ยทำเอาแฟนบอลชาวไทยแฟนบอลไทยลีกถึงกับอึ้ง อาเซียนเอาไปอำยับว่านี่สนามบอลหรือแบบ ที่ที่แบบไม่ใช่สนามบอลน่ะคุณผู้ชมคุณว่านี่สนามบอลหรืออะไรอ่ะโอ้โหต้องยอมรับว่าที่เวียดนามเนี่ยสนามฟุตบอลของเขาเนี่ยต้องไปปรับปรุงแก้ไขจริงๆนะ แต่ ภาพเนี่ยโซมมากเลยสนามนี้นะครับ แล้วไม่รู้หญ้าเป็นไงด้วยนะ นี่แหละครับบุรีรัมย์ขนลุกแน่นอน ไม่รู้ว่าหญ้าเนียนหรือเปล่าแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆสิครับเออ โอ้ทำเอาโดนอำยับเลยก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เกมนั้นนี้จะออกมาเป็นยังไงแต่บุรีรัมย์เนี่ยเขายืนยันจัดเต็มศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับเจอกับกงอันฮานอยด้วยกงอันฮานอยเนี่ยมีดวนวันเฮามีในส่วนของเหงียนกวางไฮมีมาโนโพกิ้งคุมทัพ บุรีรัมย์เชื่อว่านี้จัดเต็มแน่นอนเพื่อที่จะชนะแล้วก็อย่างที่บอกบอลไทยบอลเวียดนามเนี่ยเจอกันทีไรเนี่ย มันสนุกอะ่ะแล้วไท บุรีรัมย์เป็นตัวแทนของสโมสรไทยอ่ะยังไงเกมนี้ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดก็เดี๋ยวรอดูนะครับผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องซุยจะมาอัปเดตซึ่งผมบรรยายเกมนี้ด้วยนะผ่านทาง บี จี Sport นะครับในวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งติดตามรับชมกันน่าสนใจสำหรับบุรีรัมย์กับการลงประเดิมในศึกฟุตบอลโชปี้คัพน่าดูมากเกมนี้ติดตามกันนอกจากนี้ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยว อี ชี อี เนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะในการไปอุ่นเครื่องที่เวียดนามโดยเจอกับเวียดนามแล้วก็รัสเซียในช่วงฟีฟ่าเดย์ต้นเดือนกันยายนล่าสุดเนี่ย อี ชี อี เขาส่ง หนังสือไปให้ยังสโมสรแล้วว่าจะเรียกนักเตะคนไหนอยู่ในข่ายบ้าง ย้ำอีกครั้งว่านี่คือนักเตะที่อยู่ในข่ายต้องมีการตัดตัวอีกหนึ่งทีและเรื่องนี้เนี่ยเป็นสโมสรในฟุตบอลไทยลีกออกมาเปิดเผยเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยโคราชเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าณตอนนี้เบื้องต้นมีสามนักเตะที่เป็นกำลังหลักของโคราชที่ฟอร์มดีในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอยู่ในโผที่จะติดทีมชาติไทยก่อนตัดตัวให้เหลือยี่สิบสามคนโดยทั้งสามคนเนี่ยที่อีชิอิและสมาคมส่งรายชื่อมาเนี่ยประกอบไปด้วย ณัฐพงษ์สายลิยากองหลังกัปตันทีม ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ดึงมาจากบุรีรัมย์และก็อีกหนึ่งคนคือธนชัยหนูราชผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ฟอร์มดีนัดเจอเมืองทองนี่คือสามคนของโคราชที่อยู่ในข่ายที่จะติดทีมชาติไทยแต่ผมไม่รู้นะครับพออีชิประกาศยี่สิบสามคนมาเนี่ยทั้งสามคนนี้จะติดหรือเปล่าแต่เรื่องนี้เป็นสโมสรโคราชออกมาเปิดเผยเองว่าสามคนนี้อยู่ในข่ายแล้วก็สมาคมขอหนังสือขอรายชื่อมาแล้วก็เดี๋ยวรอดูส่วนอีกหนึ่งคนที่เซอร์ไพรส์นะครับคุณผู้ชม เป็นนักเตะจากลีกล่างจากไทยลีกสอง จากสโมสรชัยนาทฮอนบิลนะครับก็คือธนายุทธจิตบุตรนี่คือกองหน้าจากชัยนาทฮอนบิลนะครับ ผลงานในช่วงต้นฤดูกาลในทีลีกสองเนี่ยยอดเยี่ยมยิงสองประตูจากสองเกมล่าสุดทางฝั่งชัยนาทก็ออกมาเปิดเผยว่าอีชิอิ ส่งรายชื่อมายังสโมสรชัยนาทว่าอยากจะดึงตัวธนยุทธจิตบุตรติดทีมชาติไทยแต่ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นรายชื่อที่ไม่ official นะครับต้องรอการประกาศยี่สิบสามคนแต่เนี้ยสโมสรเขาออกมาประกาศกันเองเลยว่าใครอยู่ในข่ายอะไรบ้างก็เดี๋ยวรอทางฝั่งสมาคมประกาศอีกหนึ่งทีละกันโอ้ถือว่าถ้าเรียกมาแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะครับทีมชาติไทยในการไปอุ่นเครื่องกับเวียดนามแล้วก็รัสเซียที่เวียดนามเนี่ยได้เห็นนักเตะหน้าใหม่เพียบแน่นอนครับคุณผู้ชมดูโปรแกรมกันหน่อยทีมชาติไทยอุ่นเครื่องกับเวียดนามแล้วก็รัสเซียเนี่ยจะแข่งขันเดือนกันยายนนะครับรอดูได้เลย เราเจอกับรัสเซียต่อด้วยเจอกับเวียดนาม มันแน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้อัปเดตประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของภาพสนาม ที่จะใช้แข่งขันโชปี้ครับที่เวียดนามเจอกงงานฮานอยเจอกับบุรีรัมย์เห็นภาพแล้วขนลุกจริงๆคุณผู้ชมขนลุกไหมคอมเมนต์เข้ามากันได้คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ